สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หญิงก็มาถ่ายทอดสดนะคะ บริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ มาให้เพื่อนๆดูค่ะ ฉุกละหุกหน่อยนะคะ มือใหม่ค่ะเพื่อนๆ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ สวยๆบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยา ชายหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายหญิงได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้คนมาเยอะอยู่นะคะ แต่ฝนตกค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินดูนะคะ เดินดูบริเวณต่างๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของ อ่า บริเวณตรงนี้นะคะ ตรงหาดจอมเทียนเราเนาะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อากาศดีค่ะ คนเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ อากาศดีนะคะเพื่อนๆ ช่วงเช้าฝนตกนะคะ ช่วงบ่ายฝนก็ตกค่ะ เพิ่งจะหยุดตกนะคะเพื่อนๆบริเวณชายหาดจอมเทียนนะ คนก็จะพาสุนัขมาเดินนะคะ น่ารักมากเลย คนเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ ขนาดช่วงหลังฝนตกเนาะ คนก็มาเล่นน้ำมาเล่นอะไรกันเงี้ย มาเล่นน้ำแล้วก็กีฬาทางน้ำก็ยังเล่นกันอยู่เลย วันนี้ตะวันตกดินสวยมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สวยเนาะ อากาศดีค่ะ หญิงชอบอากาศแบบนี้ อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ คนก็เยอะค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่ปฏิพัฒน์ สวัสดีค่ะ อากาศดีมากๆค่ะพี่ปฏิพัฒน์ หญิงก็นำบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะพี่ คนเยอะอยู่นะพี่ปฏิพัฒน์ คนมาเที่ยวกันเยอะอยู่นะคะ เยอะ เยอะอยู่ อยู่ทะเลก็ได้เปรียบอย่างหนึ่งเนาะ เวลาฝนหยุดตกก็ลงมาถ่ายรูปมาทำคลิปวิดีโอได้เลยอย่างเงี้ย เนาะ ทะเลสวยค่ะ พี่ปฏิพัฒน์ไม่เบื่อเลยทุกวันนะ แล้วก็จะมีคนมาเล่นมาถ่ายรูปกันแบบนี้แหละ เยอะ อืม แล้วก็หญิงชอบความงามของทะเลอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันมองยังไงมันก็ไม่เบื่อเนาะ เดี๋ยวไปเข้า เอาคนอื่นเข้ากล้องมาก เดี๋ยวเขาเนาะ พอเขามาดูเจอ เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอา ให้ดูบรรยากาศดีกว่า สวัสดีค่ะพี่ปฏิพัฒน์นะคะ แล้วก็หลายคนนะคะที่เข้ามาดูนะ แล้วก็อาจจะเข้ามาดูย้อนหลังด้วยสักพักหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ หญิงจะไลฟ์ไม่นานนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็ไม่นาน ดูบรรยากาศสวยๆไปพร้อมๆกันค่ะ ใจหญิงหญิงอยากดูให้เพื่อนๆเห็นตะวันตกดินเห็นทะเลแบบเนี้ยทุกวันเลยค่ะ อากาศดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้เราก็จะ จะได้ผ่อนคลายเนาะ จิตใจจะได้ดีๆ เดี๋ยวหญิงจะทำวิดีโอต่างประเทศนะ พี่ อ่า ปฏิพัฒน์ทาง อ่า วิดีโอต่างประเทศด้วยนะคะ ในเขตพื้นที่ของ อ่า ยุโรปตะวันออกนะ ก็สลับกัน แต่หญิงก็ทำไว้หลายประเทศแล้วล่ะค่ะ นะ ก็พยายามรวบรวมวิดีโออยู่นะคะ รวบรวมวิดีโอแล้วก็ข้อมูลต่างๆอยู่นะคะ ก็สลับไปจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในช่องของหญิงก็มีแค่นี้ค่ะ ก็มีทุกที่ที่หญิงไปเที่ยว หญิงก็จะมีเวลาว่างหญิงก็จะมาอัดคลิปหรือมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูแบบเนี้ยเนาะ ชอบมีโอกาสไปแน่ ชอบอาหารทะเลตลาดด้านเหนือพัทยาอะไรนะ เกลือเกลือ ตลาดนาเกลือเหรอ ตลาดนาเกลือมันก็มีอาหารทะเลขายพี่ปฏิพัฒน์แต่มันไม่ค่อยสวย แถวนั้นไม่สวยนะ นาเกลือพัทยาโดยส่วนตัวโดยความชอบของหญิงหญิงไม่ค่อยชอบ หญิงว่ามันไม่ค่อยสวย อืม หญิงว่าหญิงชอบจอมเทียน หญิงชอบความสะอาด จอมเทียนก็อย่างที่เห็นพี่ปฏิพัฒน์มันจะสะอาด สะอาดสะอ้านไปหมดอะพี่ ชอบความสะอาด ชอบความเป็น ชายหาดจอมเทียน ค่ะ ยินดีติดตามแหล่งท่องเที่ยวขอบคุณค่ะ นะ ท่องเที่ยวก็จะเที่ยวในพัทยานะคะ เวลาหญิงไปต่างประเทศหญิงก็จะท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลนะ เกี่ยวกับประเทศต่างๆนะคะ ในเขตยุโรปตะวันออกหญิงก็จะให้นะเพื่อนๆ แล้วก็ที่หญิงทำไว้นะ ก็มีหลายประเทศเพื่อนๆก็เข้าไปดูแล้วกันนะ ใน playlist อ่า ไม่ว่าจะเป็น playlist โรมาเนียนะ แล้วก็ playlist ของ อ่า country นะคะ ก็มีหลายประเทศเหมือนกันนะ ที่หญิงทำไว้ ก็ ก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งนะ ข้อมูล ข้อมูลก็ถือว่าแน่นพอสมควรสำหรับคนที่ เอ่อ ชอบวิดีโอเชิงประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะ อ่า ก็จะข้อมูลแน่นๆหน่อยสำหรับนักศึกษาหรือคนที่ อ่า เรียนรู้เกี่ยวกับต่างประเทศหรือต้องการรู้แบบนี้เนาะ แต่ถ้าในเขตพัทยาก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้แหละ ประเภทผ่อนคลายนะคะ วิดีโอสบายๆ นาเกลือราคาถูกแม่บ้านชอบของถูกแม่บ้านเป็นคนตัดสินใจ <chuckles> ค่ะ ค่ะ นาเกลือของถูก เออ แล้วช่วงนี้เขามีคนละครึ่งด้วยนะ ช่วงนี้มีคนละครึ่งพี่ปฏิพัฒน์มีคนละครึ่งค่ะ นะ ตลาดนาเกลือใช้ได้หมดละพี่ นะ ก็ฝากสวัสดีคุณแม่บ้านด้วยนะคะ ที่ ที่ เอ่อ ถ้ามาเที่ยวนะคะ พัทยาก็ ฝากน้องหญิงสวัสดี สวัสดี บอกว่าดูวิดีโอของน้องหญิงนะคะ เขาก็ทำวิดีโอไว้เงี้ย ก็หวังว่าคงชอบนะคะ วิดีโอของหญิงก็ไม่มีอะไรมาก เคยไปร้านสีเทาบางเสร่แม่บ้านแทบเป็นลม โอ้ยแถวนั้นแพงค่ะ บางเสร่แหยมไม่ได้นะขนาดตัวหญิงหญิงก็ไม่แหยมค่ะ แพงสำหรับคนพื้นที่ของเราเราก็ไม่ไปเราเรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่เป็นธรรมเราก็จะ จะไม่ไปก็เป็นเป็นบางบางร้านก็ราคาปกติแต่ส่วนมากก็จะ สำหรับเรานะเราก็ไม่ได้ว่าใครสำหรับเราเราก็ว่าแพงอ่ะพี่ปฏิภาณ นะในเขตพื้นที่ของพัทยาในบางร้านก็แพงเหมือนกัน เราก็ต้องดูอ่ะร้านไหนแพงไม่แพงเนาะ ส่วนเราเป็นคนพื้นที่ไงเราก็รู้วิธีซื้อรู้ที่ซื้ออย่างเงี้ยอย่างสมมติเราไปจ็อกกิ้งไปเดินตอนเช้าๆก็ยังมีปลามาขายชาวบ้านเขาไป ลงเรือหาปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขาย เขาจะมาขายตอนหญิงออกไปวิ่งค่ะตอนเช้าๆอย่างปลาเห็ดโคนอย่างเงี้ยนะ กิโลกรัมหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ย สดๆจากเรือจากอวนอย่างเงี้ยพี่แล้วก็มีปลาเก๋าปลาอะไรเงี้ยหญิงได้บ่อยเวลาหญิงไป ไปวิ่งอ่ะตอนเช้าๆไม่ได้ไปตลาดปลาตรงจอมเทียนด้วยนะไปแค่เนี้ย ไปแค่ตรง เราวิ่งเนี่ยจากจอมเทียนเนี่ยหญิงวิ่งไปทางอ่าพัทยาปาร์คกับพี่ทางไปอ่าหาดอ่า หาดอะไรนะหาดอ่ายินยอม ก็จะมีคน ชาวเรือเขาเขาชาวเจ้าของเตียงนั่นแหละแต่เขามีเรือ เขาก็จะทำเป็นอวนเป็นอะไรเงี้ยดักปลาดักอะไรเงี้ยนะเราก็จะ รอซื้อปลาจากเขาบางครั้งก็เห็นหญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะทักว่าคุณหญิงวันนี้เอาปลาไหมอะไรเงี้ยวันนี้ผมมีปลาอันนี้นะผมมีปลาเก๋านะวันนี้ผมมีปลาเห็ดโคนนะวันนี้ผมมีปลา จาระเม็ดนะเอาไหมครับอย่างเงี้ยเออก็มีบางครั้งเราก็โชคดีเราก็ได้ปลา นะ ช่วงวิ่งเสร็จกลับบ้านก็ได้ปลามาเลยก็มา ปลาทะเลสดๆอย่างเงี้ยล่ะค่ะแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านชาวประมงที่เขา เขาหาจริงๆอ่ะหาจากอวนจากอะไรแท้ๆแบบเนี้ยเนาะเราก็รู้สึกดีนะพี่ อย่างน้อยๆเราก็ได้ เอ่อแม่บ้านชอบตลาดสะพานปลาท่าเรือบางแสนราคาถูกหญิงไม่เคยไปค่ะพี่ปฏิภาณ นะแถวแถวบางแสนไม่ไม่ไม่เคยไปพี่ นานแล้วนะหญิงไม่ได้ไปบางแสนมีแต่ผ่านพี่ผ่าน เวลาอ่าเข้ากรุงเทพนะคะ ส่วนมากก็นานๆจะจะเข้าในชลบุรีเข้าในบางแสนนะพี่เพราะว่า ถ้าจำเป็นต้องซื้อของอะไรเงี้ยก็จะเข้านะ หรือไปพบลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะเข้าแต่ส่วนมากก็จะออก Outer Ring ไปเลยค่ะแล้วก็มามาพัทยาเลยนะเวลาหญิงเข้าไปบริษัทที่กรุงเทพเนาะก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยผ่านชลบุรีเท่าไหร่ออกด้านนอกแล้วก็ไปโน่นเลยนอกเมือง อืมก็เลยไม่ค่อยไปบางแสนไง ก็มีแต่เพื่อนๆที่อยู่บางแสนนะถ่ายรูปมาให้ดูมั่งอะไรมั่งต่างๆเขาก็บอกว่าเออช่วงนี้คนเยอะนะอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังถ่ายรูปมาให้ดู คนเยอะบางแสนคนเยอะนะคนมาเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออดูแล้วก็เออดีดีดี ก็ ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะ ไม่ได้ก็ต้องได้อะต้องปรับตัวไม่งั้นก็ตายกันหมด เนาะพี่เนาะ อ่ะตะวันจะตกดินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมนั่นแหละ นะไม่ได้ก็ต้องได้อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องเปิดอะเศรษฐกิจมันก็ต้องวิ่งเนาะธุรกิจมันก็ต้องเดินชีวิตก็ต้องเดินน่ะพี่ ก็ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ไม่ไม่อยู่ก็ ก็ตาย ธุรกิจทุกอย่างมันก็ต้องต้องอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเราป้องกันตัวเองหรอกหญิงว่าน่ะ ปีที่แล้วไปนอนหาดเจ้าหลาวซื้อของสดมาทำกิน อ๋อค่ะพี่ อืม ซื้อของสดมาทำกินหาดเจ้าลาว แถวไหนเนาะ พี่ปฏิพัฒน์ แถวไหนคะ สีปากไม่มีละ หาดหาดเจ้าหลาวเหรอพี่ยังไม่เคยไปค่ะหญิงยังไม่เคยไปเนาะ หาดเจ้าหลาวยังไม่เคยไป ตะวันลับขอบฟ้าแล้วบางวันก็สวยนะคะบางวันนี้ก็จะเป็นสีเงินอย่างเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอ่า จะเป็นสีน้ำเงินเลยใช่ผู้ประกอบการต้องอดทน เขาก็อดอ่ะพี่ อดไม่อดก็ก็ก็จนเขาเปิดไปทุกวันเนี้ยอ๋อ ท่าใหม่จันทร์ อืมค่ะ โอเค นี่แหละ ไม่เคยไปช่วง ให้อะไรอะไรมันดีขึ้นก่อนหลังปีใหม่พี่หญิงค่อยจะไปจริงๆแล้วอยากไปอยากไปเยี่ยมแม่ก่อนอยากไปบึงกาฬก่อน เสร็จแล้วเพราะว่าแถวบ้านหญิงตอนนี้ถ้ากลับนะคะก็ยังต้องกักตัวอยู่รถส่วนตัวไม่รถส่วนตัวโดนกักตัวหมดสิบสี่วันทั้งทั้งที่ฉีดครบสองโดสนะก็ยังต้องกักตัวก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ให้มันไม่ได้กักตัวก่อนแล้วก็ค่อยค่อยค่อยอ่า ค่อยกลับ ไปไปอยากไปเยี่ยมแม่แล้วก็ไปถ่ายทำอะไรแถววัดวาอารามสวยๆแล้วก็ เอ่อ หินปลาวาฬที่บึงกาฬแล้วก็อะไรต่างๆนะมี หินงูลายงูอะไรเงี้ยถ้ำอาหงอะไรหลายๆที่ที่หญิงอยากไปถ่ายทำเนาะ ช่วงหญิงไปเยี่ยมแม่อย่างเงี้ยที่บึงกาฬแล้วก็ไปนมัสการนครพนมหญิงไปมาแล้วนะกับคุณแม่ที่อ่าเพลิสอ่า เพลิสเยี่ยมบ้านน่ะหญิงหญิงเคยทำไปแล้วไปเที่ยวนครพนมกับแม่แล้วก็บ้านของหญิงนะคะอสมไม่กักแล้วแต่ที่บึงกาฬกักพี่กัก บึงกาฬกักไม่เข้าใจเหมือนกันที่อื่นไม่กักแต่บึงกาฬกัก นะคะก็หญิงก็เลยไม่เข้าใจ ก็ก็ก็ไม่เข้าใจว่าว่าทำไมถึงกักแต่ก็ถ้าเกิดหมดกักเมื่อไหร่ก็คงจะจะอ่า ถึงจะได้กลับนะคะกลับบึงกาฬเสร็จแล้วก็ว่าจะไปแถว ภาคเหนือ นะถ้าอะไรมันดีขึ้นก็จะกลับ กลับบึงกาฬไปเที่ยวเสร็จแล้วก็ไปภาคเหนือไปอะไรเงี้ยนะ อยากไปอีสานแม่บ้านเรียกกินข้าวโอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวหญิงก็คงจะจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากสวัสดีคุณแม่บ้านด้วยขอบคุณพี่ปฏิพัฒน์มากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะก็ หญิงก็คงจบไลฟ์แล้วล่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม อันนี้ก็มาไลฟ์สดนะคะในเขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยามาฝากเพื่อนๆแป๊บ แป๊บอะไรคะ ยังไม่ให้ลงเหรอพี่ปฏิภาณ Good <laughs> Good night ค่ะ sister อ่า นั่นสิ อืม ไปทานข้าวพี่ปฏิภาณอ่าไม่เป็นไร พี่ไปทานข้าวเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังเนาะ เดี๋ยวหญิงก็จะลงละนะคะขอบคุณสำหรับสองคนค่ะนะคะน้องนัทขอบคุณมาก ๆ เลย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ คลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ กับบรรยากาศสวยๆบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยา หญิงก็จะถ้าบรรยากาศดีๆนะคะ ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยา มาฝากเพื่อนๆสลับกับวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะ รวมถึงวิดีโอต่างประเทศก็จะทยอยทยอยออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะวิดีโอของหญิงแล้วก็ชอบอตัวตนของหญิงด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ